สวัสดีครับเที่ยวอย่างเทพนะครับวันนี้พี่เทพพาทุกท่านมาอยู่ที่ วัดเล็กๆบริเวณคลองชะไกใหญ่นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วัดเนี้ยเป็นวัดที่ ถ้าจะให้พูดถึงความงดงามของพระปรางในอยุธยาเนี่ย พี่เทพเชื่อว่าวัดที่พี่เทพพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวันนี้พระปรางเขานะ่ะ สวยที่สุดในอยุธยาแล้วครับ เคยอ่านเจอข้อมูลหนึ่งนะเขาบอกว่าวัดแห่งเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นราชินีแห่งปรางเลยนะครับทำไมถึงเป็นราชินีแห่งปรางเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดส้มนะครับส้มเนี่ยส้มเป็นลูกเนี่ย นะครับ อยู่บริเวณข้างถนนนี่แหละเป็นวัดที่แบบเล็กๆนะครับก็จะเหลือฐานเจดีย์แล้วก็จะมี พระอุโบสถแล้วก็มีพระปรางนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ นี่จะพามาดูพระปรางของเขา แต่วัดนี้ไม่ปรากฏนะว่าใครสร้างไม่รู้ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยนะครับ มาดูเจดีย์ตรงนี้เนี่ย เจดีย์ตรงนี้มันก็โดนขุดเหลือแต่ฐานไปแล้วแต่มันทำให้เราทราบถึงโครงสร้างการสร้างเจดีย์นะว่าเขาสร้างยังไงนะเจดีย์เนี่ยไม่ได้ทึบไม่ได้อะไรนะก่อเป็นฐานแล้วก็มีแกนกลางนะครับก่อนที่จะเป็นองค์ระฆังเป็นยอดเป็นอะไรขึ้นไปเนี่ยพอมาดูตรงเนี้ย มันทำให้เราเห็นว่าการสร้างเจดีย์เขาสร้างยังไงแล้วก็มีตรงกลางตรงกลางนี้เรียกเป็นหลุมใส่ ของวัตถุมงคลหรือเปล่า เนี่ยนี่ หลุมอยู่ตรงนี้เห็นไหม มีหลุมอยู่ อยากดูในหลุมไหมมีอะไรจะถ่ายให้ดู
แล้วเจดีย์ลายของที่เนี่ยนะครับจะมีเหลือเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าผุพังไปแล้วแต่ว่าการพังเนี่ยเขาไม่ได้เหลือแต่ส่วนฐานนะเขาเหลือตรงแกนกลางให้เราได้ศึกษาด้วยนะครับว่ารูปแบบของการสร้างเจดีย์เป็นยังไงเห็นไหมก็เป็นเจดีย์อย่างนี้ตรงแกนกลางนี่เขาก็จะมีซ้อนอย่างเงี้ยเพราะนั้นเจดีย์ตรงกลางไม่ได้กลวงแล้วก็ไม่ได้ทึบสักทีเดียวนะครับเนี่ย
วัดเนี้ยมีเจดีย์หลายองค์มากเลยนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เป็น10องค์อ่ะแต่เหลือแต่ฐานหมดเลย ใหญ่ด้วย โห พระอุโบสถเขาประตูใหญ่เหมือนกันเนี่ยดูดิ2 <laughs> เมตรได้อ่ะ กว้างขวางเป็นโบสถ์ที่เล็กนะแต่ประตูทางเข้าใหญ่อลังการมากเลย ตอนนี้พี่เทพเข้ามาอยู่ในพระอุโบสถนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นพระปรางเนาะเนี่ยปกติก็พระอุโบสถเป็นพระอุโบสถเล็กๆเนาะนี่ก็มี ฐานที่พระสงฆ์นั่งที่รู้จักนะที่เป็นฐานยกสูงอะที่แบบตามวัดตามวายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นฐานชุกชีแล้วก็จะมีพระหินทรายอะเต็มเลย แต่ไม่เต็มองค์นะน่าจะ โดนกระเทาะเอาเศียรไปเรียบร้อย ที่อยุธยาเนี่ยเขามีพระปรางหลายรูปแบบนะครับช่วงแรกที่มาสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาก็จะมาจาก2รัฐใช่ไหมที่รวมตัวกันก็คือรัฐสุพรรณแล้วก็ละโวแล้วละโวเนี่ยเขาถือว่าเป็นรัฐอันดับหนึ่งในตอนนั้นเลยนะเพราะว่ามีทั้งกำลังคนมีทั้งอำนาจมีทั้งศิลปะวัฒนธรรมอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งละโวเนี่ยก็คือขอมที่เคยไปครองเมืองพระนครเมืองที่เราเรียกว่านครวัดนครธมนั่นแหละเขาก็เลยติดจากการสร้างพระปรางแบบขอมมาด้วยเขาก็เลยเอามาประยุกต์เอามา adapt เอามาลดทอนรายละเอียดต่างๆจนสร้างกลายเป็นปรางไทยขึ้นก็อยู่ที่ละโวละโวนี่ก็จะมีปรางสามยอดแล้วก็มีที่ล่าสุดก็จะมีวัดมหาธาตุนะครับที่เป็นพระปรางที่แบบเป็นทรงที่ทรงสีขอนแบบขอมแล้วก็เอามา adapt เอามาสร้างอะไรแล้วก็วิวัฒนาการเป็นปรางไทยนะครับที่อยุธยาตอนต้นเนี่ยพอ ย้ายจากละโวมาสถาปนากรุงศรีอยุธยาก็เลยเอารูปแบบศิลปะการสร้างปรางแบบนั้นมาด้วยแล้วปรางกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนี่ยเขาก็จะได้รูปแบบทรงสถาปัตยกรรมที่เหมือนขอมนะครับก่อนก็จะไปเป็น ทำเป็นพวกแบบขอมทำเป็นฝักข้าวโพดฝักอะไรไปแล้วก็จนกระทั่งมาส่งต่อไปถึงวัดอรุณนะครับนั่นแหละปรางรุ่นสุดท้ายที่เรียกว่าปรางทรงจอมแหนะครับก็จะมีอยู่4แบบสีขอนทรงปราสาทมีทรงงาเนียมเหมือนงาช้างนะครับแล้วก็มีทรงฝักข้าวโพดก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นทรงจอมแหที่วัดอรุณรัตนโกสินทร์นั่นเองครับ กรุงศรีอยุธยาเลยครับอย่างช่วงตอนต้นเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างนี้เป็นรูปแบบทรงเหมือนศิลปะขอมนะครับขึ้นไป ก็ยังรักษารูปแบบของศิลปะขอมไว้นะครับมีทั้งแบบการสร้างเป็นช้อน <laughs> ซ้อนชั้นขึ้นไปเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งเป็นเรือนธาตุนะครับเนี่ยแล้วเขาก็จะสร้างเรือนธาตุขนาดย่อมๆแล้วก็ซ้อนขึ้นไปถึงยอดแล้วก็จะมียอดนพศูนย์อยู่ข้างบนเห็นไหมครับรูปปรางก็จะสอดเข้าไปแล้วก็จะเป็นอิฐแล้วก็มีปูนปั้นประดับเพราะว่า แถวอยุธยาเนี่ยศิลาแลงน้อย น้อยมากเขาก็ต้องใช้อิฐนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ศรีสัชนาลัยไปอะไรฝั่งนู้นเขาจะมีศิลาแลงเยอะนะกำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยทั้งเมืองเลยกำแพงเพชรอ่ะ เคยดูเฮ้ยทำไมหน้ามืดจังเลย ที่กำแพงเพชรอันนี้ทำคลิปไปละกำแพงเพชรอ่ะเขาสร้างเมืองเขาอ่ะความมหัศจรรย์ของเขาก็คืออะไรสร้างอยู่บนพื้นที่ที่เป็นศิลาแลง เคยดูหนังเรื่อง Black Panther ไหมที่เขาเมืองเขามีอุกกาบาตที่เป็นไวเบเนียมมาตกตู้มแล้วเมืองเขาก็สร้างค่อมอยู่นั่นแหละกำแพงเพชรเป็นอย่างนั้นเลยขุดไปตรงไหนอ่ะเจอศิลาแลงหมดเลยแต่อยุธยาไม่ค่อยมีภาคกลางของเราอ่ะแต่เรามี อิฐ เผาดินมีอะไรอย่างเงี้ยดินคุณภาพดีก็เลยเอามาเผาอิฐแล้วก็เอามาสร้างเป็นสิ่งปลูกสร้างเพราะฉะนั้นอยุธยานั้นนอกจากพื้นที่เป็นศิลาแลงแล้วนะครับ ชั้นบนน่ะก็จะเป็นแบบทำด้วยอิฐหมดเลยแล้วก็ปูนปั้นประดับแล้วลายปูนปั้นงดงามมากนี่แหละจุดขายของวัดส้มลายปูนปั้นที่ยังหลงเหลืออยู่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับน่าจะเป็นวัดเดียวในอยุธยาแล้วบางที่ลายปูนปั้นยังคงแบบ ความ original อ่ะถึงจะโดน บูรณะอะไรมากมายแต่ความเป็น original เขาก็ยังอยู่ในการที่จะเป็นแบบลายปูนปั้นของอยุธยาแท้ๆอยุธยาตอนต้นอ่ะจะพาไปดูเนี่ย ราชินีแห่งปางชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะ แล้วปางของทรงเนี่ยครับเป็นปางทรงแบบ กลางๆไม่ได้ใหญ่มาก สร้างขึ้นไปสวยมีอีกที่หนึ่งอยู่ตรงนู้นอยู่ตรง ที่มันจะเป็นถนนวัดมหาธาตุใช่ไหมทะลุออกมาตรง เจดีย์เจ้าอ้ายเจ้ายี่ซอยนั่นแหละออกมาแล้วก็เลี้ยวขวาจะเจอวัดลังกาเหมือนเป็นฝาแฝดกับปางองค์นี้แต่วัดลังกาก็แบบไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ปางแล้วก็เหลือแต่เป็นอิฐลายปูนปั้นกระเทาะหมดละแต่วัดเนี้ยลายปูนปั้นยังคงสมบูรณ์อยู่มากๆเลย แต่แดดแรงมากเลยวันนี้ และนี่นะครับความแตกต่างระหว่างปางไทยกับปางขอมเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นปางขอมอ่ะเขาจะทำเป็นประตูหลอก3ทางถ้ามีทางเข้าแค่ทางเดียวนั่นคือทางทิศตะวันออกใช่ไหมแต่ของไทยอ่ะจะไม่ทำเป็นประตูหลอกจะทำเป็นซุ้มจรนำที่ข้างในอ่ะมีพระพุทธรูปปางลีลาปางยืนปางอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยก็จะอยู่ข้างในหรือไม่ก็เป็นภาพพุทธประวัติอะไรอย่างนี้ไปเลยแต่ว่าอันนี้ก็กระเทาะหายไปหมดแล้วแต่ว่ายังมีเค้าโครงของแบบเหมือนเป็นพระพุทธรูปอยู่นะครับ นี่ ดูลายปูนปั้นเขานะครับงดงามขนาดไหนเนี่ย สวยมากดูบันแถลงเขา ตั้งขึ้นมากีบขนุน รูปทรงเขาก็จะเป็นรูปเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นตามขนบของแบบขอมอยู่ก็เป็นลาย ขนมเปียกปูนใช่ไหมเขาเรียกอะไรเนี่ยที่เป็นแบบช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้น่าสนใจมากเห็นไหมเนี่ยสวยมากครับเป็นลายดอกกลมดอกกลมผสมเปียกปูนเห็นไหมงดงามมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเฟื่องอุบะห้อยลงมานะครับตรงนี้ก็เป็นซุ้มจระนำนี่ยังเห็นเป็นร่องรอยของอันนี้อยู่แต่พระข้างในหายไปแล้วครับแล้วก็เขาจะมีทับหลังด้วยเห็นไหมเนี่ย เหมือนวัดมหาธาตุของ ลพบุรีครับเนี่ยเขาจะมีหน้าบันมีหน้าปากลงมาเป็นนี่ เป็นทับหลังเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับยังเป็นปั้นทับหลังปั้นอะไรอยู่จนมาถึงเนี่ย ซุ้มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นวิวัฒนาการที่เป็นแบบมาจากปราสาทขอมอยู่นะครับยังคงเอกลักษณ์อยู่ยังไม่ปรับเยอะปรับแยะเหมือนจนเป็นพระปรางแถวแบบวัดมหาธาตุวัด ราชบูรณะอะไรฝั่งนู้นนะ โอ้โห ลายปูนปั้นเขาละเอียดยิบจริงๆ
อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นเข้าไปห้อง คันพระคฤหะนะครับมี แต่ข้างในอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วแหละแต่มันขึ้นไม่ได้แล้วดูทางขึ้น <laughs> ดูสิ ดูทางขึ้นนี่ครับแค่เนี้ย เดี๋ยวไม่ถึงฝ่ามือพี่เทพเลยเนี่ยดูดิทางขึ้นแต่ละทาง
ลายเฟื่องอุบะเนี่ยสวยเนาะดูสิครับ ขึ้นไปด้านบน วิจิตรมาก บริเวณบันแถลงอ่ะยังมีรูปของเขาบอกว่าเป็นหน้าการอยู่เลยอ่ะดูดิเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะ หน้าการหน้าการ นี่ เห็นไหมครับ สวยมากลายปูนปั้นเขา นี่ นอนเปลนะครับ แล้วมันจะเอาพี่เทพไหวไหมนะ <laughs> แล้วผูกเปล ได้ซุ่มเสียงได้ไม่คำนึงถึง คนไซส์ XXL แบบพี่เทพเลยด้วยเขาผูกด้วยเชือกเส้นเดียว เดี๋ยวก็นอนไปเถอะเย็นดีสบายดี ถ้าเปขาดมาก็จะได้มีมไงจะได้คนดูก็จะได้ขำๆเนาะ อย่าขำแรงนะเจ็บ โอ้ยมันเย็นน่ะเนี่ย ใครมันจะไปคิดเนาะว่า ชีวิตเนี้ยจะได้มานอนเปอยู่ในเขตโบราณสถานแล้วก็ดูพระปราง แปลกดี เนี่ยดูดิ นั่งเปไปดูพระปรางค์ไป ขำขัน บางคนก็จะบอกว่าไอ้เทพมึงสรรหา มานอนเลยในวัด <laughs> ความสุขของใครของมัน แล้ววัดเนี้ยไม่ได้น่ากลัวไม่ได้วังเวงเหมือนวัดที่อื่นหรอก บ้านคนล้อมวัดเป็นรูปตัวยูเลยนะหลังวัดเป็นอะไรเป็นถนนเนี่ยข้างบ้านเนี้ยกระโดดรั้วไปก็ถึงบ้านคนแล้ว พระปางพระอะไรเนี่ยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นยังโดนขุดเละขุดอะไรอย่าลืมว่าที่เนี่ยแต่ก่อนนะเป็นทุ่งเลี้ยงควายเลยนะกรุงศรีอยุธยาเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีบ้านคนไม่ได้มีถนนตัดผ่านกระจุกอะไรอย่างนี้นะช่วงที่เขาขุด กูวัดล่าบูรณะกันอะนั่นแหละตรงนั้นนะยังเป็นป่ารกยังเป็นแบบมีบ้านคนไม่กี่สิบหลังเองยังเป็นทุ่งที่แบบเขาเอาควายมาเลี้ยงอยู่เลยนะแล้วอยู่ดีๆก็แบบแป๊บๆอะขุดขึ้นเต็มไปหมดเลยบ้านคน จนตอนนี้บ้านคนกับสิ่งปลูกสร้างมันขี่กันอยู่มันทับกันอยู่อย่างวัดบางวัดอย่างเงี้ย ดูก็รู้ว่าตรงนี้เป็นโบสถ์ตรงนี้เป็นเจดีย์ตรงนี้เป็นวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราดูออกใช่ไหมว่าเป็นยังไงแต่ส่วนของโบสถ์อะบางทีตัดถนนผ่านบ้านคนผ่านอะไรอย่างนี้ไปแล้วอะ แต่มันก็ดีอย่างนึงมันก็อยู่ร่วมกันของคนสมัยเก่าสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยเชือกยี่ห้ออะไรวะเนี่ยแข็งแรงดีจริงๆเนี่ย เอาพี่เทพไหวเนี่ยพี่เทพ84แล้วนะ นี่มาเที่ยววัดส้มแล้วอะนอกจากจะได้เห็นความสวยงามของสิ่งปลูกสร้างของลายปูนปั้นอะไรอย่างเงี้ย ยังมีดอกไม้ไทยที่พี่เทพว่าหายากแล้วนะอยู่เนี้ยเนี่ยพี่เทพเพิ่งมาเห็นที่วัดส้มเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นดอกพิกุลนะครับดูดิ หอมมาก แล้ววัดส้มเนี่ยเป็นวัดที่เย็นมากเลยนะต้นไม้ร่มรื่นแทบจะไม่โดนแดดเลยนะแล้วก็นั่งแล้วก็มีเปลให้นอนด้วยเนี่ยดอกพิกุล หอมจังเลยอะดอกไม้ไทยนี่พิกุลนี่ถือว่าเป็นดอกไม้ที่หายากแล้วเนาะ เด็กสมัยนี้บางคนไม่รู้จักดอกพิกุลด้วยซ้ำเลย อะไรไทยๆที่หายไปแล้วที่ไม่ค่อยเจอแล้วมั้ง ดอกพิกุลเนาะอะไรอีกอะลูกจันทร์มีใคร เคยกินลูกจันทร์บ้างลูกเหลืองๆอันนั้นไง อยู่นี้ก็หาไม่ค่อยเจอแล้วเนาะไม่มีใครเขาปลูกกันแล้วเนาะลูกจันทร์ หอมจังเลยอะแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่เห็นดอกแล้วดอกร่วงหมดแล้วมั้งฝนตกหลายวัน นี่แหละครับเที่ยวอย่างเทพนะครับอันนี้ดีมุมนี้ดีจังเลย <laughs> เห็นหน้าชัด อันนี้ก็เที่ยวอย่างเทพนะครับวันนี้พี่เทพก็พามาอยุธยานะครับแต่เป็นอยุธยาในอีกมุมมองหนึ่งนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่อยุธยาเนี่ยอย่าลืมมาชมความงามของลายปูนปั้นที่วัดส้มนะครับ บางคนมาอยุธยาเนี่ยถ้าจะไปถ่าย รูปพวกแบบว่าอะไรที่มันสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เป็นวัดมหาธาตุวัดลาดบูรณะวัดใหญ่ชัยมงคลวัดชัยวัฒนารามอะไรเงี้ยที่มีพระปรางองค์ใหญ่ๆถ่ายออกมาแล้วดูอลังการใช่ไหมครับถ้าเทียบอย่างนั้นน่ะวัดแห่งเนี้ยสู้เขาไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าจะมาดูเอาความงามความอ่อนช้อยของลวดลายหรือว่าความวิจิตรของแบบช่างสมัยโบราณเนี่ยวัดส้มถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีวัดหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ายังเห็นความงามของร่องรอยอารยธรรมที่เป็นต้นกรุงศรีอยุธยาแท้ๆเลยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็แปลกเนาะวัดอื่นผุพังสลายวัดส้มยังเหลือลายปูนปั้นคมชัดงดงามอย่างนี้เฮ้ยมันสวยจริงๆนะอยากให้มาดูนะครับเนี่ย เขาได้สมญานามว่าราชินีแห่งปรางเลยนะครับเนี่ยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็ใครมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ครับเพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้พี่เทพขอลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปชมความงามของปรางวัดส้มให้มันอิ่มหนำสำราญแล้วก็ว่าจะไปนอนกลางวันอยู่ตรงเปลตรงนี้ด้วยนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ พี่เทพเจอของแปลกอีกแล้ว เนี่ย ลูกอะไรไม่รู้ เห็นไหม เต็มเลยใครรู้บ้างว่าลูกอะไรเนี่ยมันแปลกดีนะครับเนี่ยบางอันก็เป็นรูปหัวใจด้วย มันคือลูกอะไรครับท่านผู้ชมเนี่ยใครรู้บอกด้วยนะ แปลกดีอะต้นเบลอด้วยเนี่ย